ซื้อกุยช่ายพี่น้องกล้องละสิบสอง สิบสองดอลนี่ อันนี้ขายไอ้ไส้กรอกไส้อั่วไส้ตาแซ่บ
ไส้อั่วไส้เนื้อหมูวุ้นเส้นค่ะ
เท่าไหร่คะยี่ห้าใช่ไหม
จ้า
น้ำหนักเท่าไหร่
หกกรัมหนกหกกรัมค่ะ
หกร้อยกรัม
หกร้อยกรัมคอยว่าว่าเถอะ
เออจ้ะ
เออ
โอ้แต่ไคร้งามเหมือนไคร้ขายไงอะ
คอยซื้อมา
อ๋อ
ได้บอกคอยสิปันให้คอยซื้ออันละหาคอยว่าตัวเราซื้อก็จะนี่
เหรอจะจะเอาไปปลูกนะ
อ่าคอยสิปันให้มาหนึ่ง
ใช่ไหม จ้ะเอามัดหนึ่งห้าบาท
อ่าคอยว่าตัวเราคอยซื้อมาห้าบาทที่หลี
ค่ะ ค่ะ
มันละหา
ขอซื้อเพิ่ม เออจะไปปลูก
เออเออเออ
โอเค
คอยก็เสียไปปลูกกันละ
จ้ะ
อืม
แมนแมนแมน
อืม
ขอบคุณหลาย
ว่ากันแบ่งปันกันไปปลูกไปแพร่พันธุ์
ๆจ้ะ
ว่าจะ
อัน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 นี้สมไป
อย่าเพิ่งกลับนะครับ
ฮะสม
อันนี้สมไป
เดี๋ยวเราร่วม
แล้วจ้ะเบิ่งสีมันจะเหรอเนี่ย
เออเตเอาอันหนึงกันแล้วกัน
อันนี้หมูล้วนอันนี้
กิจกรรม
ฮะ
วุ้นเส้น
ร่วมทอดผ้าป่า
อ๋อไม่เอาวุ้นเส้น เอาหมูหลอนเอา
เอาหมูล้วน
วันขึ้นปีใหม่กันนะครับ
อันหนึงจ้ะ
อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับ
เราใจดีแล้วก็
อย่าเพิ่งรีบกลับ
ซื้อน้ำเรา
อาอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ครับ สงสารท่านทูตมากเลยวันนี้ บู๊สุดๆ ไม่ยอมถอย อยู่กับพี่น้องพวกเรา
เป็นสามสิบพอดีเนาะ
คนไทย
จ้าจ้าตั้งให้เจ้าไปปลูกซื้อๆดอก
ต้องขอบพระคุณท่านทูต
ขอบคุณขอบคุณ
ไว้ในณ
เออ
เดี๋ยวก็งามหันเฮาปลูกดีๆ
โอกาสนี้ด้วยนะครับ
ผู้เฒ่าน้ำกันเอาไปไปปลูกแพร่พันธุ์จ้า
แมนแมนแมน
จ้า
จะได้มีลูกมีหลานสืบไป
จ้าจ้า
พี่น้องมาซื้อบ้านอยู่ไสล่ะป้าพักอยู่ไส
รอนิดนึงนะครับรอนิดนึง
บ้านคอยบ่
อ่า
อีกไม่กี่
คอยคอยบ่ฮู้ว่าบ้านคอยอยู่ไสอยู่ทางการเด่นพุ่น
นาทีข้างหน้าเรามาร่วม
เจ้
มุตดาอีหยังการเด่น
ของของก็มาอยู่ติ
ทอดผ้าป่า
อันมาอยู่กับหลานมาอยู่กับลูก
วันขึ้นปีใหม่กันนะ
จ้ะ
อ่า
ครับ
มาจากบ้านใดบ้าน
อุบล
สารคามโอ้คนอุบลโอ้
แล้วก็เรียนเชิญท่าน
อุบลจ้ะ
คนอุบลคนบ้านเดียวกันสัน
พุทธศาสนิกชนที่ยังไม่ได้ร่วมทำบุญนะครับ
แม่อำเภอไหน
ร่วมทำบุญเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่
อำเภอปทุมจ้ะ
โอ
เพื่อสมท้บทุน
จ้าจ้า
คอย
ในการ
ตำบลปทุม
อยู่ห้วย
สร้างพระ
ค่ะตำบลปทุมอำเภอเมือง
ขะยุง
อุโบสถ
คอยอยู่อำเภอ
จ้ะ
ที่
วาริน
ว่าว่าไกลกัน
กำลังจะเกิดขึ้น
อยู่ห้วยขะยุง
ในเร็วๆนี้
จ้า
เขาจะมาสูตรบ้านเฮาอันละเนี่ย
โอเค
ตอนนี้ก็ไปอีก
อืมเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองไปเฮ็ดกับมือ
โอ
หลายเปอร์
้
คอย
เซ็นต์แล้วนะครับ ที่เราได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
อืม
ก็ด้วยแรง
ป้าเฮ็ดหยัง
อัน
ศรัทธาจากพวกเรานี่แหละครับ
หนูก็ไปเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นน้ำมาละ
อืมของก็ไปเฮ็ดมาเมื่อกี้
เออ
พวกเราคนไทย คนไกลบ้าน คนต่างถิ่น
จ้ะเมื่อกี้เมื่อกี้ทำบุญไปแล้ว
มาร่วมแสดงความรักความสามัคคีกันนะ
สิอ่า
จ้ะ
ครับ
คุณผู้ชมนี่เป็นอืม
เบิ่งเด้อหนูนับก่อนห้าสิบสิบสาม
โอเค คุณคุณผู้ชม
จ้า
เห็นคนอุบล
หนูก็ไปทอดน้ำเพิ่นนั่นแหละบุญกฐินแม่
ดีใจ โอเคจ้ะมันก็เจ้าขายหยัง อืม อาหารอู้กล้วยไง
ทางเจ้าหน้าที่
อู้กล้วยเป็นตาหวีใหญ่ๆ
หน่วยเทศ พิธีการแล้วช่วยมาบอกด้วยนะครับ
สวยงาม
จะได้ตั้งขบวนสำหรับแห่ขบวน
ก็เจ้าขายอาหาร
ทอดผ้าป่า สามัคคีวันขึ้นปีใหม่
กล้วยทอดพุ่นละ นี่ค่ะ
ตอนนี้คนก็ทยอยอย่าเพิ่งทยอยกลับบ้านนะครับรอนิดนึงครับ
ศาลาไอ้ กุฏิกุฏิจ้ะ
รอนิดอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับ อย่าเพิ่งกลับบ้าน
อืมมันก็เจ้าทอดน้ำฮ้อนเลยกล้วยทอดร้อนๆจ้ะจ้ะอันนี้สงสัยเป็น ไอ้นั่นซาลาเปาค่ะบรรยากาศเมื่อนี้กัน ประมาณนี้แหละคุณผู้ชม บรรยากาศวันนี้ก็ประมาณนี้ก็เจ้าขายกันไปพอสลับนี่นี่นี่เขาซื้อแล้ว
ฉันมีงานนำ
กล้วยกล้วย
ตีตัวนี่ว่ะ
โอเค
ไม่ไม่อยู่ในงาน
ไข่หงส์อันนี้สิบดอลเหรอคะ ขอซื้อไข่หงส์หน่อย แม่ค้าไปใส่พ่อค้าแม่ค้าตรงไหน ขอซื้อหนึ่งกล่อง ขายใช่ไหม
ค่ะชูชีปลาดุกสิบห้าเหรียญ
นี่นี่
อันนี้สิบเหรียญค่ะ
ค่ะ เอาหนึ่งกล่อง มีถุงใส่ให้ไหม
เอาแบบผสมหรือว่าแยกคะ
เอาแบบผสมค่ะ อยากรู้ว่ามันอร่อยนั่นไหม
นี่ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ
แบบนั้น เอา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 อันนี้มากกว่า
อ๋องั้น
เอาเอาอะไรนะ
ที่เป็นน้ำตาล
ใช่น้ำตาลมากกว่า
อันนี้นะคะสามสาม
เออเอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ จะได้รู้ว่าไหน อร่อยค่ะพี่น้อง ซื้อไข่หงส์ไอ้ขนมของมักเอาไปหลานหลานสาวมักกล่องละสิบได้หนึ่งได้หาได้หาชิ้นจ้ะ.